สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะเมื่อวานนะคะพูดผิดนะคะพี่เมื่อวานนัดพูดผิดอ่ะบอกว่ามาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะพี่ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดน่าอายมากเลย <coughs> วันนี้จำแม่นจำแม่น อี พี ที่เก้าสิบสองแล้วนะคะสำหรับร้านนัดพระเครื่องพี่มาชมช่องทางติดต่อกันก่อนนะคะพี่คะติดต่อแม่ค้าไม่ยากเลยสแกน คิว อาร์ Code ค่ะพี่นะเพิ่มเพื่อนหรือไม่ก็เพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ของแม่ค้านะคะพี่ค่ะพอเพิ่มเพื่อนขึ้นมานะคะแล้วแม่ค้าก็จะรับเพื่อนพี่ๆนะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเลย อี พี นี้จำหน่อยนะคะเก้าสิบสองนะจ๊ะปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยจ้ะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมพระบูชากันก่อนจ้ะพี่จ๋าเป็นพระสิงห์นะจ๊ะพี่สวยงามจ้ะพี่นั่งเรือนะนี่หน้าพระพักตร์หวานฉ่ำแบบนี้เลยจ๋าพี่ชมรอบๆองค์พระก่อนนะนี่จ้ะนี่จ้ะสวยงามแบบนี้ค่ะด้านข้างนะคะพี่ค่ะด้านหลังนะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นั่งเรือนะคะพี่เป็นพระสิงห์นะคะพี่ขานี่จ้ะนั่งเรือดอกบัวนะคะพี่สวยงามค่ะใต้ฐานนะคะพี่เป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้เวลาที่แม่ค้านำส่งนะคะพี่ขาจะอุดไปนะคะเอากระดาษทิชชู่ค่ะอุดไปให้แน่นนะเพื่อให้ดินยังสวยงามแบบเดิมไม่หลุดนะคะพี่พระพักตร์สวยมากค่ะพี่ขานี่เป็นเนื้อแบบนี้เนื้อสำริดนะคะพี่เดี๋ยววัดขนาดเนาะจ้ะพี่แม่ค้าวัดขนาดให้ค่ะขนาดองค์พระนะคะพี่ฐานเนี่ยฐานนะคะพี่อยู่ที่นี่ค่ะฐานนะคะพี่ค่ะอยู่ที่สี่นิ้วอ่ะห้านิ้วค่ะพี่ค่ะห้านิ้วค่ะห้านิ้วนะคะตัวเรือนะคะพี่ตัวเรือนะเรือจะเดี๋ยวแม่ค้าวัดตรงนี้ดีกว่าพี่ได้เห็นชัดเจนเลยนะคะพี่ค่ะค่ะพี่ตัวเรือนะคะพี่จะอยู่ที่แปดนิ้วจ้ะพี่แปดนิ้วส่วนสูงนะจ๊ะพี่ส่วนสูงขององค์พระนะลงมาถึงฐานสุดท้ายอยู่ที่เก้านิ้วจ้ะพี่จ๋าเก้านิ้วแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ค่ะแต่ตรงนี้ค่ะตรงข้อข้อศอกเอ๊ะ <coughs> สมาธิหลวงพ่อเนี่ยค่ะของพระพุทธเนี่ยค่ะพี่ค่ะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะพี่ค่ะเนี่ยค่ะขออภัยนะคะพี่ค่ะเนี่ยค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ค่ะแม่ค้าจะให้ชมใกล้ๆจ้ะพี่นี่สวยมากค่ะนี่หน้าสวยนะคะพี่ค่ะสมบูรณ์ค่ะพี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะด้านข้างนะคะพี่นี่ข้างหน้านะคะพี่สวยๆแบบนี้จ้านี่จ้ะเห็นเสียงพระนะพี่สวยสมบูรณ์เลย หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะพี่ค่ะค่าจัดส่งเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ระบบโอนเงินนะคะพี่ทางร้านนะนำส่งฟรีค่ะไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ค่ะนี่แบบนี้เลยจ้ะนะคะพี่ค่ะเป็นพระสิงห์นั่งเรือนะคะพี่ค่ะสวยมากจ้ะต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าชมเขาเรียกอะไรอะพี่คล้ายๆพระลาวอะพี่ค่ะมีท่านมีฐานหนึ่งสองสองฐานนะคะพี่คล้ายๆพระลาวนะพี่ชมพี่ชอบนะแม่ค้าไม่แน่ใจเลยเป็นที่ไหนนะพี่เนาะแต่สวยงามมากเลยอะพี่ชมหน้าชัดนะนะคะจะซูมหน้าให้ชัดๆเดี๋ยววัดขนาดให้นะคะพี่ขาเนี่ย ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่เป็นดินไทยเช่นกันค่ะพี่ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่หนึ่งค่ะฐานองค์พระนะคะพี่ค่ะเป็นสองชั้นนะคะพี่นั่งฐานสองชั้นนี่ค่ะอยู่ที่อย่างนี้นะสี่นิ้วค่ะพี่สี่นิ้วค่ะส่วนสูงนะคะพี่ขาวัดลงมาได้สิบนิ้วนะคะพี่ความสูงนะได้สิบนิ้วนะความกว้างของเนี่ยค่ะหน้าตักอยู่ที่สี่นิ้วจ้ะพี่จ๋าจ้ะใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะพี่ขาแบบนี้เลยจ้ะหนึ่งพันแปดร้อยเท่ากันจ้ะพี่จ๋าด้านหลังนะเดี๋ยวนะคะชมด้านหลังนี่ค่ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่ากันค่ะค่าจัดส่งนะคะระบบโอนเงินนะคะเราส่งฟรีนะคะพี่ห่ออย่างดีนะถ้าปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะพระมีน้ำหนักนะคะพี่ขาพระมีน้ำหนักสวยมากค่ะพี่ขา หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะพี่จ๋าแจ้งโปรโมชั่นนะคะพี่ขออภัยค่ะแจ้งโปรโมชั่นหน่อยนะคะพี่ขาโปรโมชั่นนะคะคู่ละห้าร้อยค่ะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะคะพี่ค่าจัดส่งระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทโอนเงินสดเราส่งฟรีนะคะพี่ค่ะโอนเงินสดส่งฟรีเนาะจ้ะพี่โปรโมชั่นนะคะปิดพระบูชาหรือพระพระครบ หนึ่งพัน นะคะพี่แถมปิดตาหลวงปู่โตนะคะพี่ใส่กล่องไปแบบนี้นะคะพี่ขานี่เหลือแค่สองพิมพ์นะคะพี่เหลือแค่นี้แล้วนะโปรโมชั่นนะหมดแค่นี้แล้วนะคะพี่หมดแล้วนะพระที่จะแถมหมดแล้วให้พี่ๆรีบเลยค่ะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่นะคะมาชมองค์แรกกันก่อนค่ะองค์แรกนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ค่ะนี่เป็นสมเด็จสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้เลยด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีค่ะพี่ค่ะองค์นี้นะคะพี่สามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่แม่ค้าไปไวหน่อยนะคะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ด้านข้างค่ะค่ะค่ะด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขาใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะวัดระฆังนะคะพี่พิมพ์ใหญ่นะสามร้อยจ้าต่อไปนะคะพี่ขาวัดระฆังเช่นกันค่ะพี่ขานี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะค่ะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขออภัยนะคะบางครั้งแม่ค้าค่ะพูดเร็วไปหน่อยเนาะบางทีแล้วแม่ค้าคิดว่าเวลาคลิปอะค่ะถ้าลงเกินยี่สิบนาทีค่ะจะไม่ค่อยมีคนชมค่ะพี่ค่ะด้านข้างอีกข้างจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะค่ะพี่สามร้อยบาทจ้าวัดระฆังองค์ที่สองนะคะพี่ต่อไปเป็นปกโพองค์แรกนะคะพี่นี่ค่ะด้านข้างนะคะค่ะด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาด้านหน้าค่ะสามร้อยนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะสามร้อยจ้ะพี่จ๋าต่อไปเป็นวัดเกตจ้ะพี่จ๋าวัดเกตนะนี่จ้ะแบบนี้เลยวัดเกตมีองค์เดียวนะคะ อี พี นี้นะด้านข้างค่ะนี่ค่ะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่ นะคะพี่ขาค่ะ ใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จ้ะสามร้อยจ้ะพี่ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อกล่อมจ้ะหลวงพ่อกล่อมพระสายใต้นะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยด้านข้างค่ะด้านหลังนะคะด้านข้างอีกข้างนะคะพี่ขาค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่เป็นนี่ค่ะพระหล่อโบราณนะคะพี่นี่แบบนี้จ้ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะ <coughs> เป็นปิดตาเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะพี่ค่ะไม่ทราบที่ค่ะแม่ค้าไม่ทราบเลยสามร้อยจ้ะพี่สามร้อยต่อไปนะคะพี่เป็นพระขุนแผนค่ะเนื้อเขียวก้นครกนะคะพี่มีตะกรุดนะอย่างนี้จ้ะค่ะพี่ค่ะสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทนะสำหรับเนื้อเขียวก้นครกนะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ค่ะเป็นขุนแผนหน้านาคค่ะหน้านาคนะคะพี่มี number นะคะเป็นเลขสามจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะแบบนี้เลยจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ขายังเป็นขุนแผนอยู่ค่ะพี่อันนี้คนละเนื้อกันนะคะพี่นี่องค์ที่สามนะคะพี่ขานี่แบบนี้ค่ะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่มาชมโพเก้าต้นค่ะพี่ขาหลวงพ่อกวยนะนี่ค่ะด้านหลังเป็น number นะคะพี่สามเก้านะเป็นยันตุ๊กตานะคะพี่ขาค่ะสามร้อยบาทเช่นกันค่ะค่ะ <coughs> ต่อไปเป็นพระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งองค์ที่หนึ่งนะแบบนี้เลยจ้าสามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่ <coughs> สามร้อยบาทจ้ะองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่ต่อไปเป็นพระกิ่งองค์ที่สองนะคะพี่อันนี้มีเสียงนะจ๊ะพี่กิ่งองค์นี้มีเสียงเนาะจ้ะพี่จ๋านี่สามร้อยบาทจ้ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ค่ะคุกเข่านะคะพี่ค่ะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่เก่าแบบนี้มี number นะคะพี่เป็นเลขสามนะปิดตาหลวงปู่ทิมมี number เป็นเลขสามนะคะพี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะสามร้อยบาทจ้าต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ขาใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทพี่ขาต่อไปนี่ดูชมค่ะหนุมานค่ะลูกพระพายตายไม่เป็นนะคะพี่ขานี่ค่ะลงทองแบบนี้เป็นยันหลวงพ่อกวยนะคะพี่ อี พี นี้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นพิเศษสุดๆนะคะพี่ <coughs> แม่ค้าไม่อยากจะพูดเลย อี พี ที่เก้าสิบสองค่ะพี่ขาจำผิดตลอดเก้าสิบสองค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะที่คอมเมนต์มาให้นะคะขอบคุณมากเลยต่อไปเป็นกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ขาไพลีพินาศค่ะจำผิดจำพลาดแต่เก่งที่สุดเลยความจำไม่ดีขออภัยค่ะพี่กิ่งใต้ฐาน ค่ะพี่ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ นี่จ้า นี่ออกรุ่นแรกนะพี่ออกไล่วาลี เนื้อดำๆแบบเนี้ย หลวงปู่ทิมนะใช้พี่ท่านใดยังไม่ได้มีตะกรุดสองดอกสามร้อยจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตา ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ยันยุ่งข้างหลังนะคะวัดสะพานสูงค่ะพี่ค่ะอ้าววัดหนังขออภัยค่ะวัดหนังพูดผิดอีกละวัดหนังใต้ฐานแบบนี้ ค่ะต่อไปนะคะพี่ปิดตาตรงนี้นะพี่ท่านใดตามหาอยู่ยังอยู่นะคะพี่หานี่ค่ะปิดตาพุงป่องข้างหลังเป็นยัน แม่ค้าไม่มั่นใจที่ว่าที่ไหนเลยพี่ค่ะนี่ไม่ทราบที่ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ จ้ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปเป็นสังกระจายหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่สังกระจายหลวงปู่โต๊ะแล้วจ้ะพี่นี่ แล้วแม่ค้าทราบได้ไงอ๋อมี ชื่อบอกต้องขออภัยนะคะพี่แม่ค้าไม่มีความรู้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ค่ะอาศัยหากินนะคะพี่หาต้องขออภัยพี่ๆด้วยถ้าพูดผิดประการใดสามร้อยจ้ะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นหมดลงแล้วต่อไปเรามาชมพระมีราคากันหน่อยนะจ๊ะเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยก่อนจ้ะห้าร้อยนะนี่เลยจ้าว่านจำปาหลวงพ่อเงินนี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะนี่จ้ะ ห้าร้อยจ้ะพี่ห้าร้อย อี พี นี้นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานเป็นแบบนี้หลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นว่านจำปานะต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ ยับย่นแบบนี้เลยสวยๆนะพี่นะเก่าๆแบบนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ค่ะห้าร้อยค่ะพี่ห้าร้อย นี่มีสององค์นะคะพี่มีสององค์นะพี่ท่านใดชอบนะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะคะพี่ ถ้ารับสององค์นะลดทันทีเลยเหลือเก้าร้อยจ้ะพี่จ๋า นี่ลดทันทีเลยถ้ารับสององค์นะจ้ะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ นี่จ้ะหลวงปู่ทวดชุดนี้นะ เก้าห้าร้อยจ้ะห้าร้อยห้าร้อยเช่นกันจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ จ้าห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ นี่ องค์ร้อยจ้ะพี่นี่ อี พี นี้ลดฝุดๆเลยเหลือห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยจำง่ายดีจ้ะพี่ต่อไปเป็นเก้าเจ็ดจ้ะ ก็ห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยเช่นกันนะนี่ เนื้อว่านสวยๆแบบนี้เก้าเจ็ดนะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะด้านข้างค่ะ ค่ะห้าร้อยเช่นกันต่อไปนะคะเป็นองค์ลอย บี ศูนย์สองจ้ะพี่หลวงปู่ทวดเยอะจ้ะ อี พี นี้ นี่จ้าพี่ชมให้ดีเลยห้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะศูนย์สองใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหน้านะ ศูนย์สองจ้ะห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าจ้ะต่อไปนะจ๊ะพี่มาเริ่มที่หกร้อยละ หกร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่นี่ก่อนเลย หลวงปู่ทวดเช่นกันพี่นี่ ข้างหลังเป็นศูนย์ห้าเฉลิมพลอย่างนี้จ้ะพี่ด้านข้างจ้ะ ค่ะนี่จ้ะ หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยค่ะพี่ขาต่อไปเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบอ้าวเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขานี่ จ้ะแม่ค้าไม่ทราบจ้ะพี่จ๋าด้านหลังค่ะพี่ค่ะนี่จ้ะหกร้อยจ้ะพี่หกร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูค่ะพี่ค่ะปีสามหนึ่งแล้วก็ไหลทองนะคะวัดสแกค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยค่ะพี่ค่ะหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ลงยานะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่จ๋าพุทธชินราชนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะ อี พี นี้นะเจ็ดร้อยต่อไปเป็นเหรียญป่าตาลจ้ะพี่หลวงพ่อคงจ้ะพี่หลวงพ่อคงนะพี่นี่จ้ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อย <coughs> ค่ะพี่ต่อไปชมหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดนะนี่จ้ะเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่เนื้อออกสำริดนะจ้ะศูนย์ห้าเตารีดนะค่ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยต่อไปเป็นเฉลิมพลจ้ะพี่จ๋าเฉลิมพลนะคะพี่ค่ะเฉลิมพลต่อเฉลิมพลมีฟอกยาแดงนะคะพี่ขาค่ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยหนึ่งนะคะพี่ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหน้ากากทองค่ะพี่ขานี่วัดช้างให้นะคะพี่ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะจ้ะจ้ะพี่เจ็ดร้อยค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยค่ะพี่แป๊บนึงนะคะพี่ขาต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่จับเงินโบราณมาแบบนี้นะคะพี่หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะแม่ค้าจะงงเองอะจ้ะไล่ราคาไปผิดแล้วต้องขออภัยพี่นะคะค่ะต่อไปเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าหน้าทองนะเป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะหกร้อยค่ะพี่ค่ะหกร้อยค่ะต่อไปเป็นนี่จ้ะพี่หลวงปู่ดูค่ะข้างหลวงปู่ดูนะคะพี่พระพรหมหลวงปู่ดูนะได้มาเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ค่ะหกร้อยจ้ะพี่ค่ะสำหรับหลวงปู่ดูนะหกร้อยค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ค่ะเป็นเป็นเหรียญจ้ะพี่ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่อ๋อหลวงพ่อพรหมออกวัดขนอนเหนือเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่หลวงพ่อพรหมนะอัลปาก้านะเจ็ดร้อยบาทต่อไปองค์นี้แม่ค้าไม่ทราบจริงๆค่ะพี่ขาไม่ทราบที่เลยนี่จ้ะ หลวงพ่อคลิ้ง หลวงพ่อคลิ้งพระสายใต้นะคะพี่ <coughs> พ่อท่านคลิ้งนะคะพี่อัลปาก้านะคะพี่ นี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปีสองฟูนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทอืม ต่อไปนะคะพี่พ่อท่านกล่อมค่ะ นี่ค่ะหล่อโบราณพ่อท่านกล่อมนะคะพี่สายใต้นะคะพี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ ค่ะพี่ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่พ่อท่านกล่อมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะพระสายใต้นะคะพี่ค่ะพระสายใต้นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ <coughs> ขออภัยค่ะพี่ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงิน สวยนะคะองค์นี้ค่ะพี่นี่ ห้าร้อยบาทค่ะ นะคะลืมเนื้ออยู่ตรงห้าร้อยนะคะมาเพิ่งเจอตรงท้ายๆขออภัยนะคะพี่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินตรงนี้นะห้าร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ ชมนี่จ้ะพี่จ๋า <coughs> พระกล่องหน่อยค่ะเป็นกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะคะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่แม่ค้าจะให้ดูใกล้ๆนะ แป๊บนะคะพี่หลวงพ่อกลวย ค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะพี่ท่านใดยังไม่มีไม่ได้นะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะมีปลามีตะกรุดแล้วก็มีพระของท่านนะคะพี่ค่ะค่ะ เจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยสำหรับตลับเอ้ยสำหรับพระกล่องที่มาพร้อมกันแบบนี้นะคะพี่กำมะหยี่นะเจ็ดร้อยจ้ะพี่จ๋ากล่องกำมะหยี่เจ็ดร้อยต่อด้วยเนี่ยจ้ะพี่เหลืออีกหนึ่งกล่องจ้ะหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่หลวงปู่โต๊ะนะ นี่จ้ะ ล็อกเก็ตนะคะพี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้จ้ะ ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้พี่กล่องกำมะหยี่สีแดงนะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่หานี่ค่ะพี่ท่านใดชอบนะนี่จ้า สวยมากเลยจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยนะคะพี่ชัดเจนแบบนี้เลยเจ็ดร้อยสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เก้าสิบสองนะคะพี่ค่ะฝากโปรโมชั่นนะสอง องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยสี่องค์หนึ่งพันนะคะพี่ค่าจัดส่งนะคะพี่ระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทโอนเงินสดเราส่งฟรีนะคะพี่ค่ะฝากช่องทางติดต่อแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะรบกวนพี่ๆนะ ช่วยจำให้แม่นะคะหน่อยนะคะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ของแม่ค้านะคะเพิ่มเพื่อนมาก็จะเป็นเพื่อนกันเลยนะคะพี่ขาฝากพี่ๆนะคะกดติดตามแม่ค้าให้หน่อยนะคะคนติดตามร้านนัดยังน้อยนะคะพี่ขาขายจริงส่งจริงนะพี่ท่านใดชอบนะโทรมาสอบถามได้นะคะพี่โทรมาสอบถามได้เลยว่าชอบพระองค์นี้จังอะไรแบบนี้นะคะสอบถามได้นะคะพี่ขาสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เก้าสิบสองแล้วนะคะพูดผิดประการใดต้องขออภัยขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่ขา อี พี นี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ